เดี๋ยวขอลองดูปลดล็อกด้วยใบหน้านิดนึงแล้วกัน นี่นะ ปุ๊บปลดล็อกให้เลยครับ ถือว่าเร็วอยู่แต่ว่าไม่ปลอดภัยนะครับอันนี้แจ้งก่อน
I wanna take you to a place not very far from here.
ครับสวัสดีบ้านนะสารทุกคนใครๆทุกคนนะครับวันนี้พบผมตั้มครับกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับตะกี้เพิ่งเป็น Realme อีกตัวหนึ่งอันนี้ Realme อีกตัวหนึ่งอีกโอ้โหเปิดปีใหม่มานี่พี่แกเปิดตัวแบบพรึบพรับพรึบพรับเหลือเกินนะครับตอนนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาถูกมากๆนะครับ 3,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีการ collab กับทางฝั่งของ True Move H นะครับถ้าเกิดซื้อไปก็จะได้มีโปรโมชั่นนั่นนู่นนี่นะครับของ Realme C1 แล้วก็ราคาเต็มมันก็ราคาดีนะครับ 3,990 บาท ทีนี้ผมจะแจ้งก่อนนิดนึงว่าปี 2019 เนี่ยเขามีการอัปเกรดนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าเขาทำในจุดที่มันค่อนข้างจะสำคัญ อย่างเช่นเรื่องของ storage เพิ่มขึ้นมานะครับเรื่องของสีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับจาก Realme C1 ตัวเดิมเนี่ยตัวกล่องก็จะเป็นสีขาวดำแดงนะครับนั่นเป็นธีมหลักเขาแต่ว่าปีใหม่มาเนี่ยเขา rebrand ใหม่นะครับทำโลโก้ใหม่ให้มันสวยๆขึ้น แล้วก็สีหลักเนี่ยกลายเป็นสีดำกับสีเหลืองนะครับซึ่งจะเห็นว่าเสื้อที่เราใส่อยู่เนี่ยนะเป็นไงแลดูลงตัวนะครับทีนี้ตัวนี้มันเป็นแบบมีซีลเข้ามาด้วยทำให้เราเนี่ยจะต้องโบบะกันนะครับทีนี้มีดโบบะปัจจุบันที่เราเลือกใช้เนี่ยจะเป็นมีดอีเกียใช่ไหมครับแล้วก็มีดในตำนานเราก็จะเป็นสีเหลืองดำด้วยไงเข้าธีมวันนี้กลับไปคุยตัวเก่ามาครับ <laughs> นี่เป็นไงมีดปอกผลไม้ในตำนานเดี๋ยวให้ดูว่าทำไมถึงไม่ใช้แล้วครับคือมันแกะมานานนมถมเถกาเลแล้วอะอยู่กันมาหลายปีแล้วน้องเขาบาดเจ็บคือปางตายแล้วถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยดังนั้นอย่าพยายามใช้งานอะไรน้องเขาเยอะแต่ว่าวันนี้ถือว่าเข้าธีมนะครับก็เป็นบุญหน้าบุญตาที่ได้ออกกล้องอีกรอบหนึ่ง <laughs> เอาละครับทีนี้ผมจะขอเล่าเรื่องของสเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับตัวนี้หน้าจอใหญ่ 6.2 นิ้วแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ให้มาอึดมากนะครับแบต 4,230 มิลลิแอมนะครับ CPU เนี่ยเป็น Snapdragon 450 เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ใส่ได้2ซิมนะครับ 4G ด้วยราคาในบ้านเราเนี่ยประมาณ 3,990 บาทอันนี้โดยประมาณนะครับแล้วก็เรื่องของกระจก panel จอเนี่ยนะครับเป็น Gorilla Glass 3เนี่ยเป็นยังไง 3-4 พันมี Gorilla Glass หน้าจอใหญ่แบตอึดแล้วก็ Android ให้มาเป็น Android 8.1 Oreo นะครับเดี๋ยวลองแกะกล่องดูเผื่ออัปเดตเป็น 9 แล้ว แล้วก็ RAM 2 นะครับ ROM 32 ตัวปีเก่าๆเนี่ยรู้สึกจะเป็น ROM 16 ตัวนี้เพิ่ม ROM มาให้เป็น 2 เท่าก็เลยกลายเป็น 32 แล้วก็ RAM ยังเป็น2 กิกอยู่ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมจำได้ว่าตอนที่เขาส่งตัว prototype มาให้ผมนะครับมี RAM 3 ด้วยซึ่งตัวนั้นไม่รู้ว่าตัววางขายในบ้านเราเนี่ยจะมี RAM 3 โผล่ขึ้นมาหรือเปล่าแต่ว่าที่เราได้มานะวันนี้เนี่ยเป็น RAM 2 แล้วก็ต่างประเทศเองก็มีขาย RAM 3 ด้วยเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็กล้องคู่ 13 ล้าน 2 ล้านนะครับกล้องหน้า 5 ล้านจริงๆเรื่องของสเปคนี้เมื่อเทียบกับราคาก็ถือว่าโอเคนะคือเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับไม่ได้หวือหวาว่าไอ้ฉันจะต้องแบบเล่นโก้เล่นเกมนะครับไม่ขนาดนั้นนะครับเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะผู้เสพคอนเทนต์น่ะถ้าเกิดว่าทางแบรนด์เขาชอบใช้กันก็คือผู้เสพคอนเทนต์คือ rate ระดับกลางๆล่างๆอะไรประมาณนี้ก็คือชอบดูหนังดู YouTube นะครับหน้าจอใหญ่ 6.2 นิ้วเป็น 19:9 ด้วยนะครับแบตอึด 1,630 มิลลิแอมป์ด้วยก็ถือว่าโอเค ถือว่าสอบผ่านนะสำหรับผมนะถือว่าสอบผ่านแล้วก็หาซื้อง่ายแน่นอนตัวนี้ตัวที่แล้วเนี่ยซื้อขายกันผ่าน 7-Eleven แล้วก็มีซิมที่แบบว่าเติมเงินแค่100นึงก็แบบได้เล่นเน็ตฟรีด้วยอะไรด้วยไม่ติดสัญญาไม่ติดอะไรเลยครับไม่ติดโปรไม่ติดอะไรทั้งนั้นก็ดีมากๆนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะเดี๋ยวมาดูหน้าตาตัวกล่องก่อนนะครับอย่างที่บอกว่าเปลี่ยนไปจากปีที่แล้วคือสีกล่องเปลี่ยนไปนะครับโลโก้ Realme อะไรก็เปลี่ยนไปนี่โลโก้ใหม่เขานะครับแรมตัวนี้เป็นแรม2 ROM 32นะครับแล้วก็สีที่ผมได้มาเป็นสี Navy Blue ซึ่งเป็นสีใหม่นะครับเดี๋ยวแกะให้รู้เป็นสีประมาณไหนอ่ะโอเคแกะเลยไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงเนี่ยคุณดูขนาดจะจิ้มให้มันลงไปครับด้วยความที่ว่ามันเนี่ยเห็นสักนิดนึงนะคือมันไม่ได้ตรงเดแล้วครับมันเริ่มมีการคดเคี้ยวเลี้ยวรถแล้ว <laughs> ใช้มานานจัดเอ็นดูมันอะให้มันพักเถอะอ่ะโอเคโอ้แค่ซีลยางมันยังแกะไม่ได้เลยครับคือแม่งแก่มากอะจริงๆเนี่ยคือไม่ไหวแล้วโอเคอัญเชิญให้น้องกลับไปพักผ่อนในที่ของน้องนะครับเราปลุกหมีขึ้นมาจากหลุมแล้วเราก็ส่งกลับเข้าไปไปเลยนะครับแกะกล่องไปเลยมาแล้วครับมาแล้วครับโอเคเปิดออกมาครับ โอ้โหหล่นหล่นหล่นของมันแรงของมันแรง เอาแทงเสียแทงเสีย มันไม่ออกง่ายไม่ออกง่ายโอ้ด้านในก็เป็น cover สีเหลืองเหมือนกันครับแล้วก็มีคู่มือ Quick Start Guide บัตรรับประกันอะไรก็อยู่นี้แล้วก็ตัวนี้เป็นเคสนะครับตัวนี้เขาให้เคสมาเลยไม่ต้องกลัวเฮ้ยซื้อ Realme ไปจะไม่มีเคสใส่อ่ะมีครับมีเคสใส่ให้อย่างดีเลยนี่เก็บกลับเข้าไปเด้อเข็มจิ้มซิมอยู่นี้นะครับปั๊บเนี่ยอยู่นี่ โอ้ตัวเครื่องครับสี Navy Blue เป็นสีใหม่นะครับตัวนี้แทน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 เขาบอกว่ามีการเคลือบสีไม่รู้กี่สิบชั้นนะตัวนี้เขาเล่ามาแล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับอะแดปเตอร์เนี่ยจะเป็น5โวลต์2แอมป์ใช่ไหมเอ่ยใช่เอา5โวลต์1แอมป์แต่ว่าผมลองชาร์จกับ5โวลต์2แอมป์แล้วก็ขึ้นนะ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับแต่ว่าอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเป็น5โวลต์1แอมป์แล้วก็นี่คือแบรนด์ Oppo <laughs> โอเคสายชาร์จนะครับเป็นแบบ Micro USB นะครับไม่ได้เป็น Type C แต่อย่างใดนะครับก็น่าเสียดายมากปี 2019 แล้วเด้อก็เป็นแบบ Micro USB อยู่นะครับยาวประมาณ8กิโลเมตรสรุปโดยรวมถ้าเกิดคุณซื้อไปเนี่ยนะครับ Realme C1 2019 เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ไปก็คือตัวเครื่องนะครับเคสใส่แบบนุ่มนิ่มนะครับแล้วก็เรื่องบัตรรับประกันคู่มือนั่นนู่นนี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับอะแดปเตอร์5โวลต์1แอมป์นะครับสายชาร์จยาวประมาณเมตรกว่าๆแล้วก็ไม่มีหูฟังมาให้นะครับ Realme ไม่แถมหูฟังอ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแล้วก็ใส่เคสให้ดูเลยแล้วกันนะจะได้ไปอย่างรวดเร็วว่องไวนี่ถอดสิครับลูก นี่เป็นสีใหม่ของเขาครับเจเดอร์เป็นไงโอ้โหมือถือราคา 3-4 พันต้องแบบนี้สวยงามครับคือโดยดั้งเดิมผมเป็นคนที่ชอบสีน้ำเงินมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสมาร์ทโฟนนะขอเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินจะโอเคมาก <laughs> อันนี้ก็โอเคครับสวยสวยคือมันเงาแบบเห็นหน้าผมเลยเห็นปะดูความเงาของมันครับสวัสดีเรามาอย่างเป็นมิตร <laughs> เห็นกล้องที่ใช้ถ่าย top view อย่างดีเลยแล้วก็กล้องหลัง13ล้านบวก2ล้านนะครับกล้องหน้าเนี่ยเป็น5ล้านพิกเซลนี่แล้วก็ไม่มี fingerprint นะครับอันนี้บอกก่อนจะต้องใช้วิธีการปลดล็อกด้วย passcode หรือว่าปลดล็อกด้วยใบหน้าเท่านั้นนะครับถ้าเกิดอยากได้ fingerprint อยากได้สเปคที่แรงกว่านี้นิดนึงนะครับก็ต้องไปตัว Realme 3 อะไรประมาณนี้หรือว่า Realme 2 Pro นะครับเดี๋ยวลองใส่เคสดูแล้วกันนะ 3,900 ครับเอาอะไรมากแหม แกะกลับเข้าไป เคสมันเนี่ยจะเป็นเคสแบบเขาเรียกว่าเคสราคาถูกนะครับคือมันจะแวววาวหวือไปเยอะแยะมากแล้วไม่มี port ปิดด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วมันแน่นแล้วก็พอเราใส่เคสแล้วเนี่ยนะครับตรงเลนส์กล้องจะไม่นูนออกมาเลยเห็นไหมก็โอเคนะครับก็โอเคก็จะปิดความสวยงามลงไปประมาณ 20% เปิดเครื่องครับเดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะเล่าสเปคคร่าวๆของ Realme C1 2019 ไปก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ใช้ CPU เป็น Snapdragon 450 นะครับแรมให้มา2 GB Storage เพิ่มขึ้นมาจากตัวเก่า 2 เท่าเป็น32 GB นะครับตัวเก่าเนี่ย16 GB แล้วก็ขนาดหน้าจอ 6.2 นิ้วความละเอียด HD+ นะครับแบตเตอรี่ให้มา 4,230 มิลลิแอมไม่มี fast charge มาให้แต่ว่าใช้อะแดปเตอร์5โวลต์2แอมป์แล้วเนี่ยใช้งานได้ลองดูนะครับลองดูก็มีสีใหม่นะครับสีนี้เลย Navy Blue นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีเดิมก็จะเป็นสีดำน่าจะมีขายด้วยนะสีดำมานี้นะครับแล้วก็สีเนี่ยทำทั้งตัวเลยครับงดงามอร่ามแต๊แต่ได้ 4G 2 ซิมนะครับไม่รู้ว่าจะวางขายวันไหนอะไรยังไงเปิดเป็นภาษาไทยก่อนแล้วก็ตัวนี้เป็น Color OS เวอร์ชัน5.2 นะครับ Android 8.1 Oreo นะตัวนี้ไม่รองรับ Wi-Fi 5 GHz นะครับไม่รองรับ Wi-Fi AC เห็นไหมไม่มี 5 GHz โผล่ขึ้นมาเลยอ๋อใบหน้าและรหัสผ่านตั้งค่าใบหน้าดิโอเคครับเพิ่มใบหน้ามหาโจรเข้าไปละตั้งเป็น Realme เครื่องใหม่นี่ Color OS เวอร์ชัน5.2 นะครับ Android 8.1 Oreo กันเลยทีเดียวพูดปุ๊บนี่หิวเลยมาแล้วครับเอายังเป็น UI แบบเก่าอยู่นะครับถ้าเกิดเป็น UI แบบใหม่แบบ Realme 3อะไรก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าใช่ไหมแล้วนี่คืออะไรอ๋อนี่ก็เป็นตัวช่วยหน้าจอมันนะครับทั้งบันทึกหน้าจอแคปหน้าจอเข้าแอปแบบ quick อะไรเงี้ยโอเคครับได้อยู่จริงๆแล้วโดยรวมเนี่ยไม่ต่างกันเลยกับตัวเดิมนะครับเปลี่ยนแค่ wallpaper ให้เป็นแบบ gen ใหม่แค่นั้นเองเพราะว่า wallpaper gen เดิมยังไม่ใช่สีนี้จะเป็นอีกอันหนึ่งอันนี้ wallpaper ใหม่ก็จะเป็นสีแบบแถบดำคาดลายนั่นนู่นนี่นะครับก็น่าจะทำมาให้มัน matching กับตัวสีเครื่องข้างหลังเห็นไหมน้ำเงินดำตัวนี้ก็เป็นน้ำเงินดำเหมือนกันแน่อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ wallpaper มัน <laughs> ส่วนตัวนะไม่ค่อยชอบ wallpaper ที่เป็นสีดำๆถ้าเกิดใครชอบก็แล้วแต่ไปนะครับแล้วก็ติ่งเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่มากเวอร์นี่เป็นติ่งแถบบาร์ขึ้นมาเลยครับก็นะติ่งแบบ gen เดิมอะแต่ว่าเวลาเข้าเว็บเบราว์เซอร์อะไรก็จะปิดให้นะครับก็จะไม่รำคาญแต่ว่ายกเว้นว่าเข้าแอปที่มันไม่รองรับอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นเป็นแถบพวกนี้มาให้กดดูรูปปุ๊บโอเคก็จะเป็นแบบนี้ครับจะเป็นแถบแบบ iPhone XS นะครับไม่ได้เป็นแถบแบบ gen ใหม่ที่เป็นแบบเป็นติ่งหยดน้ำเป็นอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่เดี๋ยวขอลองดูปลดล็อกด้วยใบหน้านิดนึงแล้วกัน เนี่ยปลดล็อกแล้วครับ <laughs> เร็วดีว่ะเป็นเดี๋ยวให้ดู นี่นะ ปุ๊บปลดล็อกให้เลยครับถือว่าเร็วอยู่แต่ว่าไม่ปลอดภัยนะครับอันนี้แจ้งก่อนสามารถจะเอารูปมานาบหรือเอาอะไรมาได้ถ้าเกิดว่าคนมันจะปลดล็อกจริงอ่ะดังนั้นใส่ passcode น่าจะดีกว่านะครับสู้พวก fingerprint ไม่ได้นี่แจ้งก่อนล่วงหน้าเลยนะครับแจ้งก่อนล่วงหน้าเลยประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะก็เดี๋ยวลองกล้องอีกนิดนึงแล้วกันเป็นธรรมเนียมนะครับเดี๋ยวค่อยไปรีวิวเต็มกัน ก็ไม่ได้มีเลนส์วงเลนส์วายอะไรนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีโหมดทำหน้าชัดหลังเบลอด้วยนะ อยู่ในรูปถ่ายแล้วก็นี่นะครับนี่ครับทำหน้าชัดหลังเบลอเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ความลึก นี่ถามว่าเนียนขนาดไหนนะครับผมว่าคงไม่ได้เนียนมากนี่เห็นไหมขอบขอบเองก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันก็ทำได้นะครับเขาเรียกเป็น Color OS เวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน5.2 นะครับมีใหม่กว่านี้ก็คือ Color OS เวอร์ชัน6.0 ซึ่งเป็น Android 9 แต่ว่าตัวนี้มันก็มี AI Beauty เข้ามาให้ คือมันจะรู้ว่าผมเป็นผู้ชายผู้หญิงมันจะไม่เกลี่ยหนวดไม่เกลี่ยอะไรให้ครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็คือไม่มีการเกลี่ยใบหน้าอะไรแต่อย่างใดประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเคละลองเล่นกล้องนี้นิดหน่อยงานวิดีโอครับงานวิดีโอกล้องหน้าเป็น Full HD นะครับกล้องหลังเป็น Full HD เหมือนกันปรับได้ 2 ความละเอียดนะครับแล้วก็มีวิดีโอที่เป็น Beauty ด้วย แต่ว่ามันจะปรับ Quality ให้เป็น HD แค่นั้นเองสำหรับคนที่เอาไปใช้ไลฟ์ไปใช้อะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับมี Time Lapse อะไรอีกอะติ๊กเกอร์เหรออ๋อเป็น AR Emoji ใช่ปะประมาณนั้นนะครับอ่ะก็โดยรวมคร่าวๆแล้วกันของ Realme C1 2019 นะครับใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมอย่างเช่น เรื่องของการใช้งานนะครับเรื่องแบตเตอรี่นะครับเรื่องของ storage ที่มันเพิ่มขึ้นไปแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อหรือว่ารอรีวิวไม่ไหวนะครับเข้าไปที่ GU ZAP นะครับ channel ครูแซบเหมือนเดิมนี่แหละ channel ที่คุณดูนี่แหละแล้วก็พิมพ์ว่า Realme C1 ผมว่าไม่ต่างกันมากในความคิดส่วนตัวผมนะเพิ่มมาแค่ storage ที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สีใหม่แค่นั้นเองแล้วก็ราคาน่าจะเท่าเดิมไม่ก็ถูกลงกว่าเดิมก็รอดูอัปเดต Realme ในบ้านเราอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ผมกับ Realme C1 ขอลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ test อะไรก็ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวจัดให้มีรีวิวแน่ๆเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายเสื้อตัวเดิม